เข้าครัว เข้าครัวอีกแล้ว ได้ทำกับข้าวตอนเที่ยงจ้ะพี่น้อง เมนูของเราวันนี้ จะกินปลา สบายดี ทักทายสบายดีนะคะพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ มื้อนี้ก็จับกล้องเองคือเก่าพี่น้อง กราบมือเดียว ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่ก็บ่สำบาย ต้มสมุนไพรโฮมให้แม่ใหญ่ ทางนี้ก็ตาตูบตาโปงกันมา โพดโพพี่น้องเอ้ย เมนูของเราวันนี้ได้ปลาเพลี้ยตัวหนึ่งพี่น้องน้องทรายเอามาให้ น้องทรายเอามาให้คุณแม่ วันนี้ก็จะได้กิน ก้อยปลาเพี้ยพี่น้อง สาวสุนีสิให้พี่น้องเบิ่งนำเด้อว่ามันเป็นอย่างใดปลาเพี้ยเป็นตะกินอยู่ปลาก่ำนะพี่น้อง ปลาเพี้ยปลาก่ำบ้านเฮา น้องทรายเอามาให้ อันกะอึดได้พี่น้องมีตัวเดียวเท่านี้แหละมื้อก่อนนะก็ได้ตัวหนึ่งก็ไปฝากบาวบอย นี่ก็ได้ตัวหนึ่งเพิ่นค้างไว้อยู่ในไห มันละสีเงาๆ เพิ่นก็เลยเอามาต้อนคุณแม่บัดนี้ก็เลยบ่ขาย ก็เลยได้กินพี่น้องเลย ลูกไผ่เพิ่นเอามาให้ ก็เราได้กินปลาเพลี้ยนะจ๊ะวันนี้สาวสุนีก็ว่างบ่ไปร้องเพลงพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งปลานำกันเด้อพี่น้อง ประมาณตัวละโลปลายพี่น้อง ตัวละโลกว่านะ นี่ปลาเขาตู้พี่น้องเอ้ยเอามาแต่เมื่อวานเมื่อซืนนี่แหละ เพราะว่าสาวสุนีก็บ่ได้อยู่ ก็เลย มันก็เลยไม่สด มันก็เลยบ่ดิ้นบ่ดอง กินปลาดิบบ่ดิ้นนี่ละมันจังบ่ได้ขานะพี่น้อง กินปลาตายเนี่ยดีแล้ว ก็สิมาเอาเกล็ดมันออกพี่น้องเอ้ยแล้วก็จะทำเมนูก้อย ให้คุณแม่ เฮ็ดจ้ำจ้ำแจ่วแจ่วขี้ปลานะพี่น้อง คั่นส้มแล้วก็เฮ็ดแบบจ้ำเอา คันซั่นก็ก้อย อ่า แจ่วซูชิ ลวกอัน พออันให้มันสุกหั้นนะพี่น้อง มันก็ตัวใหญ่เติบตัวประมาณโลกว่านี่แหละหนักๆรอปลานี่แหละพี่น้องจ้า แน่ได้กินปลาก่ำอยู่แล้วปลาแซ่บนะพี่น้องปลาน้ำของ แซ่บได้มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อตอนเที่ยงเด้อ คือขี้ไล่แท้ สบายดีพี่น้องจ้าแล้วแล้วมากินเด้ออ้าอีพ่อใหญ่แก่เสือใส่เลย แสบแหงคือหกแถเทพไทย โอ้โหบ่เป็นหยังแก้ได้คะแนนจะแก้สง อืม
ยังสบายดีไหม
กินแบบแบบเมียงเลยพี่น้องก็กินก็ได้ต้ม
เป็นยังแบบโทรศัพท์
ต้มแล้วก็จ้ำอ่า แจ่ว นะจ๊ะ
กินเทื่อละน้อยหยิบเทื่อละน้อยอย่าหยิบหลาย
มันจีเบิด มันจีข้าว มันจะข้าวเดียวหมดนะคะ ตะกี้แต่บางไว้ค่ะไปเอายังเกาะ แจ่ว
เดี๋ยวก็สิแยะๆจ้ะ
นี่แหละเอาเก็บ
เจ้าก็เลือกขี่ใหญ่มันใส่ใหญ่มันออก
อืม เลือกออกจนเต็มกำ
มันก็มันจังหล่นออกมาฮะ
อืม
สีมันลาย
อาหารเที่ยงวันนี้
อืมตัวเฮาไปหาบาบอยก็คือกัน
ช่วงนี้เท่าไร ช่วงนี้เท่าไรมันก็เลยกินอิ่ม
เออมันกินลาไม่กินจุก เลือกใหญ่ๆมันออกเต็มกำ ระวัง
มาอีแม่กินอยู่บ่ปลานี่ฮะแม่ว่ากินอยู่แล้ว
น้องทรายเอามาใหายพี่น้อง
อ
โอ
บ่แม่นขอ้งเพิ่น
ื
ย
บ่
มมันเป็นอะไรบ่
อ๋อ
ของ
อีไปหาลิ้นอีไปไปบ่ต้องกินไป เอาเงินปะ
ของพ่อเฒ่าหาได้
ซื้อร้อยหนึ่ง
เพิ่นซื้อร้อยหนึ่ง
อืมลูกให้ว่า
จบเลย ร้อยหยัง
คือปลาเผา
บ่ยอมกินอีกที่เพิ่นกะ บ่ยอมกินเอามาให้แม่
มันหอดลายปลามันก็โลปลายเนาะ
ก็เลยหาที่ สองร้อยครับ
เอาเงินเราร้อยหนึ่งเพื่อค่าน้ำมันพุ่นเหรอ
เออมัน
มันต้องไปการน้ำมัน
มาจะกินบ่แม่มากินแล้วแม่ว่า
ต้องซื้อให้บาบอลสองร้อยหาที่
ปลากล่ำ
แพงพี่น้อง
ปลาเพี้ย
แต่ก็ถือกว่าแนวอื่นอยู่ กุ้งกินก็ยังโลละสองร้อยกว่า
ยามนี้ปลามันอึดก็ธรรมดา ใช่ไหม
ปกตินั่นตอนมันลายนี่แปดสิบบาท
กินลูกว่ามันจับบ่จับแหบทำ
เอามาเลย เอามาปลาลุงไว้
ไป
เนาะ
ไม่ใช่ไปลงไว้ลูก
ลุงลูก เออ
ปิ่นใจก่อนให้ลุงปิ่นไปนะ
อ๋อไอ้หมอน่ะ
ลุงออกไปหา
บาทเดียวได้นะ
บาดเดียวไปแล้ว
บ่มีลำซองแล้ว
ล้ำ
ลุงลุงก็จะไปแล้ว
กินเลยไม่แต่อยากไอหรอกฮะน่ะ คอเป็นยังไง
ข้อเคย
บ่แม่น แม่อันนี้นะมายังก็
ชม
หมากพี่ยังกับพี่น้องหมากสม
มะกอกเหลื่อม
บ่แม่น หมากนาวโหหมากนาวโหพี่ยังเขาเอิ้น มะนาวโห อือหือ
ปลาข้าวแล้วมากินสมเลยบัด ก็สิเบิดพวนถ้วยหนึ่งผู้เดียวพี่น้องเอ้ย นี่น่ะ
ชม
น่าก็ขึ้นมาถ่าย
ถ้วยหนึ่งยายกินจนหมด ยังบ่ได้จะคลิปจ้ะ ยายกินเบิดฟ้าพี่น้องเอ้ย แล้วนอนใส่เอาใส่เอา
มันผสมเนาะ
มันเหี่ยว
มันหวาน บักหลาเมื่อเอาอีกเด้อลูกเฮือนหญ้าตัวเด้อ ขี่รถเมื่อเอาเด้อลูก
ก็ไม่ร้ายนะ
เมื่อเอาอยู่บ้านพนทันมากินเด้อลูกมัน หมดเลย
ฮ้อนอะไรได้พี่น้องเอ้ยอากาศซะมันฮ้อนแท้ ฮ้อนเอา จนหน้าดำเบิดยายก็จนดำ
ดำเบิด
เขาข้างนอกก็ไม่ของยาย
เดี๋ยวกินยาวกับพนงน่ะเกียเกี้ยวย่อบ่ล่ะ
หมู่บ้านเนี่ย ไปร้องเพลงนะคอแหลเบิด
โอ้ย
หน้าแหลคอแหลแขนก็แหลเบิดแม่เออ มองมีเสือมองมีเสือน่ะขาว
จักสินุ่งได้ฮ้อนก็ดอกกระเดี้ย ใจก็จะขาดจะไปนุ่ง กินข้าวกินน้ำก็จนบ่แซ่บ
มองมีเสือนะขาวเมื่อวานนี่นะมองกันมองบ่มีเสือน่ะเลยปีๆเฮานะมาจึงมื้อนี้มื้อนี้ใส่เสื้อแขนยาวมาอืมใส่เสื้อแขนยาวแบบอืมแม่ไม่ชมแม่ง
น่ะพี่น้อง
มักชมพู่
น่ะหมอนี่ก็กินนาง
กินมะม่วงยายน่ะเบิ่งแต่เขากินมะม่วงโคตรอ
เขา อืมตือนปลาแดกสั่นคุยมาพี่น้องมายำอืมแซ่บบ่เท่า
ม แซ่บ อืม
ค่ะ
แซ่บเขาก็แซ่บเพื่อนเอาไป
คุยตอนคุยตอนนะลูก
มักม่วงนะหวานมักนาวโห
ส้มจ้ะ
สมแห้งเจ้ากินมึงแล้ว
อืม
มันยังอ่อนอยู่นี่ค่ะมันสุกนะแซ่บ
อีเหล่งอีเหลิงก็เมื่อไปหาเฮ็ดเวียกเบิดเนาะมิดช่วยหม้อย
ไปส่งเทียบไทยไปโรงเรียนตะบางออกหน้าแล้วว่าจะไปเอาอืมมาเอาหน้ามาเอามาทั้งชมทั้งคมแม่
อืมกินใส่น้ำมัน
อืม
แซ่บ
ผาดพร้อมเนาะมันยังอ่อน
มึงเอาได้ใส่
อืม
เงียนบ่
รู้ครับบ่
อืมกล้วยไผเนี่ย
ข้าวขึ้นปะนา
ของเงินน่ะป้าบ่นี่ป้าเลยนี่
บ่แม่นปะนา
ป้าคือกล้วยงัวมึงใส่น่ะ
บ่แม่นเออเฮาก็ไว้ถ่ายเอางัวเฮาเนาะ
สามตัว สามตัวเฮียงกันเลยซอยน่ะเดี๋ยวนะ
อืมคนไทยพี่น้องทางฝั่งไทย
ย่างเฮียงกันเลยซอยเลยซอย
อือหือใส่หมกพริกพร้อมเนี่ยพี่น้องอือหือแซ่บคือบ่เห็นหลับจักเทื่อบ่บักตะวันน่ะ
รับไปแล้วมันตื่นเลย
ตื่นแล้ว
เออนอนเธอเดียวก็แล้วมันไปกินนมโม่เด้จะเย็นฮ้อนนั่นน่ะ
เนาะ
อ่าเข้าตู้เย็นเย็น
วันที่เก้าบุญบ้านสาวสุปนีเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วบ่าวมาอยู่บนเนาะสู
โทรหาแล้ววันที่เก้าเมษาเชิญชวน
บ่ได้ขอเงินใส่น้ำลาว
เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะมาเที่ยวบุญบ้านสาวสุปนีนะบุญบั้งไฟครบงานยามแมลงกะทีมงานของสาวสุปนีคือเก่า
โอ้ลูกมันเสา
บุญบั้งไฟพี่น้องจ้าวันที่เก้าเมษา
นอนเผาลูกก่อน
ที่บ้านคันธจารเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตค่ะพี่น้องนำมาเด้อ อือฮึมาพี่ โอเคจ้ะพี่น้อง จบคลิปสำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้น้องสาวหลานในเด้อมื้อนี้ก็บ่ได้ไปงานร้องเพลงอยู่กับครอบครัว กับคุณแม่ เอาน้องเทพไทย แม่บ่สำบาย เพิ่นก็ ห่ม เอาเครื่องสมุนไพรมาต้มน้ำห่มเอาพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้ห่มให้เพิ่น ตอนนี้ไข้แน่แล้ว ไข้แน่แล้วเอาหลานคือเก่า <laughs> คุณพ่อ คุณพ่อออกนา กับลูกเขย คุณพี่บางออกนาพี่น้องเอ้ยพวกผู้ชายไหลออกนา
ยิงอยู่บ้าน
<laughs> พวกผู้หญิงอยู่บ้านพี่น้อง โอเคพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตะวัน
บ๊ายบายตะวันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจเด้
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่ คอยดูแล support
นอนอยู่ตู้โอ้หัวหยองหัวหยอง
ดูแล การดูคลิปให้น้องนีไม่ข้ามโฆษณาเด้อ บ๊ายบาย